สวัสดีครับ วันนี้พามาดูจับปลานะครับ หมู่สิบบ้านหนองคอนไทยอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ เดี๋ยวไปดูเลยไปดูเขาจับปลากันนะครับ มีทั้งแหมีทั้ง ยกยอนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ ไปแล้วไปดูก่อน โอ้ยโอ้ย นี่ครับโหมีทั้งแหทั้งยกยอ คนเยอะมากเลยรอบหนองเนาะ ป้าเดินไปดูฝั่งโน้นก่อน โอ้ มีทั้ง แหมีทั้ง ยกยอ เต็มเลยคน บรรยากาศขายของรอบๆ
ตกตะลึงอายมีผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วแล้วเลยแล้วให้บ่เศร้าถึงแต่เราว่าเขามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่ข้างนึงนึงตกตะลึงน้องมาเจอสัญญานะเจอว่าเห็นอายบ่เห็นเลย สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายพอเห็นนายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเก็บใจแค่นี้จนว่ายังเสนาตะกันจะรอตาพอเห็นผัดมาพออายมารอไปน้อยข้างเดิน ก่อนที่
ฝากไปกับนักร้องสาวเสียงนกกระจิบน้องเพชรสุพิตาครับ น้องพี่กระจอกกับพระเอกใหญ่น้องไหมกระดิ่งกระดิ่ง
โอ้ปลาเยอะอยู่นั่นนะได้กันอยู่นะ
สองย้ำเขาบักหยอกเขาโกหกบ่เศร้าน้องซื้อเอาหัวเห็นความสุขบ่เห็นเลยความทุกข์ต่อไปเข้าบุญเขาใจบุญเข้ามาสะเลียงตะเพียงไม่ล้มเจ้าเล่นสื่อมาถึงวันถูมือบ่คืออีตอนหลัง เมื่อเพียงพลาดพลั้งเริ่มต้น จบฝันผู้ชายคนนั้นเขาเพียง
โอ้นั่นปลานิลเหรอ
ทำตาเสียแสงแล้วเป็นไปไกลไม่หา เขาคงไม่ใจ
ปลานิลใหญ่เนาะ
แท้จริงลงตายสุดเธอความฝันเสียใจน้องไม่ไปแค่ เสียซึมแล้วก็ยังนอน